อืมมาพี่น้อง มาแพรว่าต้มเส้นครับผม ต้มเส้นก็ยังต้มก๋วยจั๊บนั่นละนะแต่ว่าใส่เป็นเส้นวุ้นเส้นแม่นว่าแพรว่าอ่าแซ่บคือกันต้มเส้นต้มเส้นหอมหอมปาดเต็มหม้อเลย มีทั้งวุ้นเส้นมีทั้งเส้นเอ่อเส้นก๋วยจั๊บแหมเต็มหม้อเลย สุดยอดอ่ะเดี๋ยวไปแซ่บๆนำกันครับผมแล้วมาสิมากินครับนี่พี่น้อง จิ้มจีจิ้มจิ้มจีกิมจิผักกาดอืมกิมจิครับผมอุ้ยกินกับข้าวนี่กินกับข้าวเจ้าก็ได้เด้นี่แต่หน่อยซิมเมืองแล้วแพ้ว่าให้แต่หน่อยไปซื้อมาอยู่ห้างแมคโครแต่หน่อยซิมเมืองไม่แซ่บคือกันเลยคล้ายๆส้มผักบ้านเฮาแต่ว่าสิคล้ายๆส้มผักใส่พริกแกงนะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะมาเมืองกันเนาะอู้
โอ้ยมันโดน
บ่ล้นดอกอลังการงานสร้างวะต้มเส้นบ่แม่นเส้นก๋วยจั๊บเด้ต้มเส้นอื้อหือพี่น้องเต็มหม้ออันเนี้ยมีหมูมีหมูยอมีหยังก็ใส่มันลงไปนะ
ลงนะ
อืมใส่เตรียมเจียวเตรียมเจียวเอ้ยอันนี้หยังพริกพริกเผาจักหน่อยผู้ใดมักเผ็ดก็ไปเติมพริกผงเอาไปไปโซเลกันครับผมหอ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 มต้มเส้นหม้อใหญ่หนึ่งไปกินกับกิมจิเนาะแพ้บ้านเนาะ
จ้ะ
ครับไปไปชมกันครับผมบู๊ยอลังการงานสร้างครับผมกิมจิกิมจิโอ้สุดยอดครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผมโอ้ฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่อบเจ้าของอบผิวอบผิว
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินต้มเส้นน้ำกัน
ต้มเส้นพี่น้องต้มเส้นฮ้อนคักอืม เห็นบ่ เออ เออ น้องนี่นี่ได้ของฝากอีกแล้วอืม ได้ของฝากจากเอ่อ พี่บ่าวเพชรกับเอ่อ
พี่มน
สาวมนน้องมานาเนี่ยนี่เพิ่นมีช่อง YouTube เพิ่น ช่องใหญ่คือกันเพิ่นฝากมาให้เน่เน่เพิ่นฝากมาให้ น้องเน่เน่เปิดเบิ่งก่อน ว่ามีหยังเนี่ย
ไอเพชรกับเอมน
เออ สาวลาวบ่าวอีสานเพิ่นฝากมาให้เน่เน่ เพิ่นว่าพี่หน่อย เดี๋ยวหนูเดี๋ยวมนจะฝากชุดไปให้หลานนะพ่อท่าน ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวเพชรสาวมน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ค่ะ
กะน้องมาหน้าพร้อมนั่นละ
จ้ะ กำลังเป็นตาตั้ง
เออกำลังเป็นตาหักตาสร้างโอ้เป็นได้หยังนะ ไอ้นี่นี่ อันนี้
หมอน
หมอนบ่ โอ้ ได้หลายอย่างหลายแนวอยู่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่มน
ว่าน่ะหมอน
พี่มนกับไอเพชร
เออ ชุดว้าว
สุดมาให้ นี่หน่อย
ชุดนี่นี่ด้วย นี่ วันพาอ้อม
นี่ค่ะ อ๋อ
อันนี้กะ อันนี้
โต
น้ำยา
จ้า
โลชั่นเบบี้ไม้
โอ้เราซื้อหอดถุงเท้ามาให้
โอ้ หลาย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 อย่างหลายแนวพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อบาวเพชรสาวมุนน้องมาหน้าพร้อมเนาะ
จ้า
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพิ่นว่าฝากมุ่นฝากไปให้เน่ๆหน่อยนะพี่น้อยว่าสั่น นี่ อุ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม
นี่แต่นี่แต่เป็นตาฮัก
มีจะเป็นตาหัก อ่ะมากินกันต่อครับผม อ่ะจวดกันต่อ
ล้างมือ มาจ้าพี่น้อง
โอ้ยหอนผักมากิมจิจิมจิ อ๋ออันนี้ยัง
มา
ปลากิมจิบ่ อือหือบ่กิมจิใส่ยังสีบ่ได้ เอาว่าจะไปเอาอย่างมาโอ้ภาษา
เอายัง
มันต้องมีซ้อน เฮียแตกเฮียแตกนี่เดียวนี่พี่น้องอืม เพราะว่าถ้าเฮากินแล้วมัน มันสิบูด หรือเปล่าแต่หน่อยบ่ฮู้นะ ชิมเมืองกิมจิ อืม ออกเปรี้ยวๆ บ่เคยกินแซ่บอยู่ อ่ะกินเสร็จ อืม อืม
ปรุงมา
ยังครับ
เจ้าปรุงมา ปรุงทางเจ้าก็ได้ ปรุงมา
อืมครับ มาไปลอง ต้มเส้น
แบบว่าที่ต้มก๋วยจั๊บหรอก มีห่อเดียว
ก๋วยจั๊บมีห่อเดียวก็เลยใส่เส้นนี่น้ำ อืม นะไม่ได้กินดอกเส้นไม่ได้ตัด ระวังตาครับผม กินยากครับพี่น้อง เส้นไม่ได้ตัด อ่ะ เอาพริกใส่ครับผม เปิดกับบ่ได้พี่น้อง
พริกอันนี้เผ็ดเลย พริกอันนี้เผ็ด
ใส่กับกิมจิ อืม ครับ มามาแซ่บเหมือนกันครับผม ทุกคน เอาไว้หันละ กินเพื่อท่าน อืมจับ อืม อหย่างวะ ไม่ คือมีไม่วะ
กลางบักพริก
ฮะ
กลางบักพริก
อืม ถั่วเจียวกระเทียมใส่น้ำหอม โอ้ยเที่ยงกิมจิ เดี๋ยวยังจะกินกับเขาว อืม เดี๋ยว ปิดพัดลมจะบาดก่อนพี่น้อง อีหยังกับบ่เตรียมพร้อมไม่เยอะเนี่ย เอา อืม เอา ใครมันหมดเสียดาย มา เอาทางปุ่น ใส่มันกักๆ
บ่เผ็ดว่ะ เจ้าบ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
อืม
อืม ครับ บ่เปิดกับบ่ได้พัดลมพี่น้อง
โอ้ย
บ่แม่นเตาเผา
หอมทั่วกันละ
อืม
เบิดประเทศ เนาะ
ครับ นี่ว่าเบคอนครับเนาะ บ่ธรรมดา
มันอยู่ในตู้เย็น หาเก็บมัน
ล้างตู้เย็น
หาเก็บ มันมีอย่างละนิดละหน่อยนะพี่น้อง ก็เลยเอาออกต้มเส้นกินข้าวเทาสนุก
เอาปะจิ้มเจือ
พี่เด็กขอแบ่งมาใส่พี่
เจือ เดี๋ยวเฮ็ดเมนูกินกับกิมจิพี่น้อง น้ำออกรสชาติเปรี้ยวๆแซ่บ
ต้มใส่ซุปก็ได้
เปรี้ยว อืม กินกับข้าวก็ได้
หมูแดงที่เกี๊ยว หมูไว้
อืม ครับ รสชาติเหมือนแม่ทำเลย เหมือนยายเพลงทำเลย ยายเพลงทำผักดอง แต่อันนี้อาจจะเปรี้ยวๆใส่งาด้วยเนาะ
ใช้พริกเกาหลี
อืม อืมครับ กิมจิ ทำไมเปรี้ยวจังกิมจิ อ่ะ
สมเนาะ
มันอย่างนี้เปล่า รสชาติอย่างนี้ไหม เหรอ เดี๋ยวค่อยกินไม่เป็น
ข้อยก็บ่ค่อยมักหรอกมันส้ม
เหรอ เละตุ่มเปะ
<laughs>
เละตุ่มเปะ บอกได้คำเดียว
แต่ก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
แค่ว่ากับตาหน่อยกินเละตุ้มเปะ ของยังบ่ทันครบปานไหนพี่น้อง เนาะ
ว่าสิต้มเส้นก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บมันมีห่อเดียว
อ่ะมาอิ่มกัน
ย้านบ่อิ่ม ก็เลย ใส่เส้นกินบ่เบิดดอกพี่น้อง
ครับ
มันหลาย
โอเคครับผม เนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณ
จ้า
เอ่อ
ขอบคุณพี่เพชร
เอ่อกับ
ขอบคุณพี่เพชรกับพี่มนต์กับน้องมานาจ้ะที่ฝากอันชุดสวยๆฝากของใส่ของนั่นมาให้น้องเนนี่เนาะจ้ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะ
ครับผม ไปก่อนนะคลิปนี้นะ
จ้า
ต้มเส้นขอบคุณครับ